ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกโค้ดใน map Blox Fruits นี่เองครับผมเนาะเออก็ map Blox Fruits นะครับก็เพิ่งอัปเดตไปช่วงเก้าโมงครึ่งนะครับเป็นอัปเดต part สองนะครับเออซึ่งมันจะมีอยู่สาม part นะครับเนาะ รอบนี้ก็อัปเดต part สองแล้วนะครับอีกผมว่าอีกสักพักอีกสักประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ก็จะอัปเดต part สามแล้วเนาะก็ก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนะครับมา เหมือนโค้ดใหม่ยังไม่มีนะครับในอัปเดตนี้นะครับหรือว่าอีกสักพักก็อาจจะมานะครับเดี๋ยวถ้ามันมาผมจะเอามาให้นะครับเนาะ อันนี้เป็นโค้ดที่ยังใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งโค้ดทั้งหมดไว้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ อันนี้เหมือนได้ฉายาเนาะ ส่วนมากจะเป็นโค้ดไอ อี พี คูณสองนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ใช้หรือว่า ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ก็เอาไปใช้ได้นะครับ อันนี้ได้อันนี้อันนี้ได้หนึ่งล้านเมลีนะนน <laughs> ได้หนึ่งเมลี เอามาทำไมก็ไม่รู้ อันนี้ได้ยี่สิบนาทีนะครับ อี พี คูณสอง นี่นะครับ มันรวมๆแล้วมีประมาณสิบห้าโค้ดนะครับที่ยังใช้ได้เนาะ ประมาณนี้ครับผม ใส่ไปเรื่อยๆครับทุกคน ทุกคนไม่ต้องพิมพ์ตามนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดไว้ทั้งหมดไว้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ ต่อไป ผมว่าราวๆสัก หลายชั่วโมงนะทุกคนประมาณ สามสี่ ชั่วโมงอยู่แหละ อันนี้เป็นโค้ด restat นะครับอันนี้เนาะ สำหรับใครที่ restat แล้วก็ใช้ได้นะครับ เอ้ยสำหรับใครที่ยังไม่ restat ก็ใช้ได้เนาะ <laughs> เออ เหมือนโค้ด restat จะมีแค่ สองโค้ดนะครับ อันนี้โค้ด อี พี สองเนาะ แต่ละอันก็จะมีนาทีที่แตกต่างกันไปนะครับส่วนมากก็จะเป็นสิบห้านาทีเนาะ สูงสุดก็จะเป็นสามสิบนาทีนะครับ อันนี้เป็นโค้ด restat นะครับ ต่อไปเป็นโค้ด สามสิบนาทีเนาะไอ อี พี คูณสองนะครับ นี่ทุกคนจะจะนี้ละจะสามชั่วโมงละ อัปเดตสิบหกมันจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็คือมันอัปเดต มันอัปเดตสิบเจ็ดแล้วนี่หว่า <laughs> เดี๋ยวลองใส่โค้ดนี้ดูนะครับ ต่อไปครับ อันนี้ก็ไม่ได้นะครับเหมือนเป็นโค้ด อันเก่าแล้วเนาะ มันเป็นโค้ดในอัปเดตก่อนทุกคนในอัปเดต part หนึ่ง อันนี้ก็ได้นะครับโค้ดหนึ่งเมรีเดี๋ยวผมลองใส่อัปเดตสิบเจ็ดดูก่อน ว่ามันได้ไหมนะครับลองดูเนาะ ไม่ได้นะครับ ผมว่าอาจจะประมาณนี้แหละเออสมมุติถ้ามันมีโค้ดมาใหม่หรือว่าโค้ดไหนที่ผมพลาดไปผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปเนาะหรือว่าคนดูคนไหนรู้เนี่ยหรือคนไหนทราบเนี่ยก็มาบอกมาแชร์ได้นะครับเนาะเออผมก็จะเพิ่มในคอมเมนต์โค้ดผมไว้นะครับเออก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนะครับผม เจอกันคลิปต่อไปนะทุกคน <laughs> คลิปสั้นๆเนาะเออเหมือนแบบคลิปรวมโค้ดนะครับบ๊ายบายครับผม เจอกันในอัปเดต part สามครับผมบ๊ายบายครับผม